สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับร้านตาเบิ้ลบิ๊กสกูตเตอร์นะครับ วันนี้ผมมีรถแนว touring ราคาดีๆ รถดีๆ มานำเสนอกันนะครับ คันนี้เป็น Suzuki Skywave 650 LX นะครับ แน่นอนรหัส LX นี่เป็นรหัสรุ่นท็อปของเขานะครับ รุ่นท็อปนี่ก็คือจะเป็นระบบเบรก ABS แล้วก็จะมีชิลด้านหน้า windshield เนี่ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเป็นไฟฟ้า กระจกมองข้างแบบพับไฟฟ้า เครื่องยนต์เป็น 6 เกียร์ เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็น 6 เกียร์ด้วยนะครับ แน่นอนครับว่ามันเป็นเครื่องบล็อกเดียวกับ Burgman 650 ที่จำหน่ายในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ออปชันเนี่ยมาเต็มเหมือนกันเลย แตกต่างกันเรื่องของพวกพลาสติกนะ พลาสติก body ไฟหน้าไฟท้ายอะไรประมาณนี้นะ แต่จริงๆแล้วเครื่องยนต์ล้อระบบเบรกช่วงล่างใช้ด้วยกันได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นข้อดีของรถรุ่นนี้ก็คือว่า อะไหล่สามารถที่จะเบิกของ Burgman 650 มาใส่ได้เลย ยกเว้นตัว body นั่นเองนะครับ พวกอะไหล่สึกหรอนะ เกี่ยวกับเครื่องยนต์เกี่ยวกับนู่นนี่นั่นนะครับ เบิกมาได้เลย คันนี้ผม มีการอัปเกรด คันนี้จริงๆแล้วลงขายมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็ ผมชอบเก็บรถให้มันใหม่ๆนะ พอดีล้อมันไม่ค่อยสวย ผมก็เลยจัดการทำสีล้อใหม่เลยนะครับ รถเนี่ยเดิม รถสีเดิมนะครับ เนี่ยสีรถเนี่ยมันเป็นสีเดิมเลยนะครับ แล้วก็ทำสีล้อให้ใหม่เป็นสีทองนะครับ ทางด้านหน้าด้านหลังไม่พอนะครับ ผมเปลี่ยนยางให้ใหม่ด้วยนี่สติกเกอร์ยางอยู่นะ เปลี่ยนยางเป็น Bridgestone SC2 ให้เลยนะครับ Battlax นะอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็อันนี้คืออัปเดตโดยที่ว่าผมไม่ได้เพิ่มราคารถนะ เพราะรถคันนี้ผมลงก่อนหน้านี้ 169,000 บาท รถคันนี้ทะเบียนแท้นะครับ ทะเบียนแท้โอนขนส่งนะครับ เปลี่ยนยางให้ใหม่ ทำสีล้อให้ใหม่ ทำสีโช้คให้ใหม่ แล้วก็พ่นสีขาตั้งคู่ ขาตั้งข้างให้ใหม่นะครับ จะได้ใหม่ๆนั่นเองนะครับ ผมชอบทำรถให้มันดูกิ๊บๆนะ ประมาณนี้ ส่วนรายละเอียดของรถคันนี้เนี่ย นอกจากเป็นรถทะเบียนแท้เป็นรหัส LX แล้วก็ เป็นรุ่นท็อปแล้วเนี่ย นะครับ ยังพ่วงมาด้วยการ service ที่ค่อนข้างที่จะทำมาหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของเหลว Eni ใหม่ ลูกปืนล้อใหม่ ตัวตูดกุญแจนะครับ ตัวซูซูกิเนี่ย ตัวตูดกุญแจเขาเนี่ย ชอบเสีย นะครับ เพราะว่าอย่าบอกไม่ได้หรอกว่า จะบอกงี้ครับ รถมันหลายปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวตูดกุญแจมันชอบไหม้นะครับ ก็เปลี่ยนตัวชุดตูดกุญแจราคา 3,000 กว่าบาทนะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีรูปลงให้ดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเห็นว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้าง กดเข้าไปดูใน รายละเอียดของรถนะครับที่เขียนว่ารูปคันนี้เพิ่มเติมนะครับจะมีรูปรายละเอียดที่ service ไปให้ดูอยู่นะครับ ปะเก็นฝาคลัตช์เปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็โอริงซีลเฟืองท้ายเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดโอริงล้อก็เปลี่ยนใหม่ซีลโอริงล้อนะหัวเทียนเป็นอิริเดียมนะครับแล้วก็มีการตั้งวาล์วให้เรียบร้อยแล้วกรองอากาศเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ มี สปอตไลท์ LED คู่หน้าที่ติดมาเพิ่มเติมนะครับเพื่อความสวยงามนะแล้วก็ตัว crash bar ไว้ยึดโทรศัพท์มือถืออยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ปลอกมือแบบอุ่นได้นะนี่ปรับ low high แล้วก็จะมีตัวในส่วนของเรื่องตะแกรงท้ายสำหรับใส่กล่องหรือว่าบรรทุกของนั่นเองนะครับแล้วคันนี้ก็ยังได้โช้คนะครับโช้คแต่ง Yss ติดมาให้เรียบร้อยแล้วสามารถปรับ rebound อ่อนแข็งได้นะครับนี่ ก็คือคันนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มนะเก็บรายละเอียดให้ใหม่หมดแล้วแล้วก็ได้รถทะเบียนแท้ด้วยยางเนี่ยหน้าหลังนะครับคู่หนึ่งก็มีหมื่นกว่าบาทแล้ว นะครับทำสีล้อนี่ก็คู่หนึ่งก็ต้องมี 3,000 กว่านะครับ รถสวยนะครับสีเทานะครับ ไฟหน้าไฟท้ายไม่มีแตกร้าวนะครับท่อเป็นท่อเดิมทะเบียนเป็นเลขนี้เลยนะครับ2กย3430กรุงเทพนะครับยางหลัง ใหม่ๆครับเปลี่ยนให้ใหม่สีล้อพ่นใหม่นะครับ ท่อเดิมนะครับเป็นโครเมียม เดี๋ยวผมขัดให้นะ มัน ไม่ค่อยใสแต่ว่าเดี๋ยวผมเอาเครื่องปั่นให้ ใหม่ มันใหม่อยู่แล้วแหละแต่อยากให้มันใหม่วันนี้ส่วนชิวหน้าเดี๋ยวช่วงนี้สงกรานต์ ไม่มีอะไรทำเดี๋ยวผมขัดชิวหน้าให้ใหม่ <laughs> จะได้ใหม่ๆนะครับแต่ชิวมันก็ยังใสอยู่นะยังดีอยู่นะครับแน่นอนกุญแจ นะครับคันนี้อยู่ครบเป็นกุญแจชิปนะครับเนี่ยเหมือนกับ เบิร์กแมน650เลยดีกว่า <laughs> ตัวกุญแจนะครับเกะด้านหน้าซ้ายขวานะครับช่องเก็บของด้านหน้ามี power outlet ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้นะครับ ใต้เบาะกันบ้างปุ๊บ โอ้ย ปิดไม่สุด โอเค นี่โช้คใต้เบาะสมบูรณ์นะครับ เบาะไม่มีแตกร้าวนะครับรุ่นนี้เนี่ย เหมือนเบิร์กแมน650นะเบาะตัวนี้ชอบแตก คันนี้ยังไม่แตกนะครับสวยๆใสๆนะครับสติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับ AN 650นะครับ สีโค้ดแล้วก็ตัวนี้ตัวปรับพนักพิงหลังนะครับ backrest นี่ก็คือปรับพนักพิงหลังหน้าถอยหลังได้ประมาณ4ระดับไฟส่องสว่างมีให้ปิดเปิดได้แล้วก็ปิดออโต้นะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะช่องเก็บของกระจุกกระจิกเขา นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ ในส่วนของ ใต้เบาะก็สามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้ถึง2ใบตามตำแหน่งนี้เลยนะครับ นะครับอันนี้เป็นแบตเตอรี่นะแล้วก็รีเลย์สตาร์ทนะครับ รายละเอียดรถประมาณนี้นะ มีช่องเติมน้ำมันนะครับเหมือนกับรถยนต์เลยเติมตรงนี้ได้เลยนะครับ รถเก็บเบาะหนังเบาะเดิมนะครับเบาะเดิมแล้วก็ เป็น2 texture นะอันนี้จะเป็นกันลื่นสากๆหน่อยนะครับกันลื่นดีมาก นะครับนี่เบาะเดิมนะไม่มีแขกไม่มีแขกไม่มีขาด ลิ้นพันกันแล้วผมนะครับตะเข็บทุกอย่างเป็นรอยเป็นแบบรีดนะไม่ได้เป็นแบบเย็บนะครับนี่น้ำไม่เข้าแล้วก็เบาะสภาพดีมากคอนโซลด้านในนะครับสวยงามเงานี่เคลือบให้อย่างดีเลยสวยงามมากใหม่ครับเบาะใหม่บอกให้เลยนะครับรถไม่มีชนไม่มีล้มนะครับ สภาพภายในด้านใน จานเตะ นี่เรียบร้อยใหม่ๆนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่า บิดกุญแจมาหน้าจอเป็นดิจิตอลนะคือต้องบอกว่า ผมชอบเรือนไมล์ของรถรุ่นนี้มากกว่าตัว Burgman 650นะเพราะว่ามันเป็นดิจิตอลหมดเลยอ่ะเนี่ย ตัว Burgman 650นี่ยังสู้มันไม่ได้นะมีวัดโวลต์มาให้เดี๋ยวสตาร์ทก่อน นี่วัดโวลต์ไฟชาร์จปกตินะครับ สตาร์ทนี่ขึ้นมาแล้ว14กว่าเลยนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 31,451 กิโลไมล์แท้นะครับ ABS ทำงานปกตินะครับชิวหน้านะครับนี่ขึ้นลงได้เลยนะครับเหมือนกับ Burgman 650 เลยดีกว่านะครับแล้วก็กระจกมองข้างแน่นอนพับไฟฟ้านะครับแล้วก็กางไฟฟ้านั่นเองนะครับ เกียร์ออโต้ได้ manual ได้ ออโต้มี power mode นะครับ shift เกียร์ตรงนี้ได้เลยแล้วก็ไฟสปอตไลท์นะครับนี่มีแบบกระพริบด้วยนะ สว่างเลยอันนี้เป็นปลอกมืออุ่นนะครับใช้งานได้หมดนะครับทุกอย่าง เดี๋ยวให้ดูสภาพรอบคันกันนะครับ ไปหาหลอด LED หน้าใส่หน่อยรอครับ ดูใหม่ขึ้นเยอะ นะครับที่ร้านมีนะอุดหนุนผมได้นะหลอด LED 1,850 บาท นี่ สภาพกริบเครื่องยนต์ดีนะครับ ตัว6เกียร์เนี่ยเครื่องจะไม่ดังเหมือนกับตัว5เกียร์ละเนี่ยเสียงเครื่องนี่ก็จะวีดเหมือนกับ Burgman เลย ครับเครื่องแน่นๆนะครับขออนุญาตดับ เปิดก่อน เดี๋ยว เป็นลม โอเคสำหรับคันนี้นะครับทะเบียนแท้ได้รถทัวริงในราคา Forza 300 แล้วกัน 169,000 บาทกับ Suzuki Skywave 650 หรือที่เรียกกันว่า Burgman 650 จริงๆแล้วเนี่ยโมเดลเนี้ย ประกอบผลิตญี่ปุ่นนะแล้วก็ส่งออกไปขายทั่วไทยนะครับเพราะฉะนั้น รุ่นนี้ถ้าส่งขายไปทางยุโรปเนี่ยจะใช้ชื่อว่า Burgman นะ แต่ถ้าขายในโซนในแถบเอเชียเนี่ยก็จะใช้ชื่อว่า Skywave 650 นั่นเองนะครับนี่ จะเริ่ม สติกเกอร์เดิมเลยนะครับสวยคันนี้สวยนะครับใครได้ไปก็ซื้อเก็บได้นะครับค่อนข้างคุ้มแล้วว่า service มาครบเลยเปลี่ยนมากระทั่งยางใหม่ทำสีใหม่สีล้อนะสีใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเอาไปเนี่ยไม่ต้องไป service อะไรแล้วพร้อมใช้งานในราคา Forza 300 169,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้นะครับสนใจติดต่อได้ที่ 0834414111 นะครับ สำหรับช่วงนี้ก็สงกรานต์นะ ก็ช่วงนี้ ขับรถก็ระวังด้วยระวังลื่น <laughs> นี่ตัว LX เขาจะสวยนะเพราะว่าเขาจะมีเขี้ยวลงมาตรงพลาสติกสีดำสีดำด้านหน้าแล้วก็ตรงช่องลมตรงนี้มันก็จะมีกิมมิคแบบคล้ายๆจมูกขึ้นมาเป็นร่องแต่ถ้าเกิดเป็นตัวที่มันไม่ใช่ LX นะมันจะเรียบไปเลยตรงนี้แล้วตรงนี้ก็จะเรียบไปไม่มีติ่งนี้ยื่นออกมานะครับ สีเงานะสีเงาสีสวย นะครับรถสวยพร้อมใช้ ขนาดโช้คหน้าเนี่ย ผมยังเก็บพ่นให้ใหม่เลยเนี่ย จะได้ใหม่ๆกันไปนะครับรถที่ร้านก็ยังมีให้เลือกซื้ออยู่นะครับก็สนใจไงก็ติดต่อสอบถามได้นะครับผมช่วงนี้อากาศร้อนมาอุดหนุนพัดลมแอร์ผมได้นะ 1,990 บาทนะครับส่งทั่วไทยนะครับค่าส่งก็ทางไปรษณีย์นะ ก็ประมาณ 3-5 วันนะครับก็รับได้เลยนะครับหรือถ้าในเขตกรุงเทพก็เรียกแกร็บไปส่งให้นะครับค่าส่งก็คิดตามระยะทางนั่นเองนะครับใช้ทนใช้ดี ขอบอกเลย ถ้าไม่ดีจริงเนี่ยผมไม่เอามาขายให้โดนด่า แล้วก็พัดลมรุ่นนี้มีปัญหาเคลมง่ายครับไม่ต้องห่วง นะครับใช้ทนใช้ดีโอเคก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ